อันนี้คือ Incase Crosstown Backpack นะ เป็นผ้า Woolenex สะพายให้ดูก่อน สายสะพายบุนุ่ม มีสกรีน Incase ตรง strap ด้านหลังมี Pass Through Luggage ช่องข้างๆใส่ขวดน้ำได้ ด้านบนกระเป๋ามีซิป สำหรับใส่ของตื้นๆ แค่นี้ใส่ iPhone Pro Max ได้แบบนี้ ด้านในเป็นผ้าฟีดบุนุ่ม ผ้า Woolenex ดูดีกันน้ำ ช่องด้านหน้ามีซิป มีแม่เหล็ก มีช่องบุนุ่ม ใส่ iPad mini ได้ มีช่อง pocket ย่อยๆ 2 ช่อง 2 ฝั่ง ตรงกลางใส่ปากกาได้ ช่องหลักเป็นซิป 2 ทาง เปิดได้กว้าง ด้านหลังเป็นผ้าวูเป็นขนๆ มีช่องให้ใส่ notebook ช่องแยกให้ใส่แท็บเล็ต 13 นิ้ว อีกฝั่งมีช่องตะข่ายยืดๆ แบบนี้ ใส่ของได้เยอะ นี่คือ Incase Crosstown Backpack Woolenex